สวัสดีครับ อันนี้คือ มินิเกมของเรานะ ก็จะมีถนน มีเมือง มีตึกรามบ้านช่อง มีท้องฟ้าอันสวยงาม มี store shop มี quest ให้ทำเล่นๆ รับ quest ได้ กดคุยเพื่อรับ quest มี monster ให้เราไปเดินตบด้วย อันนี้ก็เป็น store ของเรา ขายของได้นะฮะ ตัวสินค้าได้ เราทำให้ได้ ทำรถ ทำบ้าน มีของอะไรมาขายในนี้ เอามาผูกเป็น asset เป็นของเล่นเสริมได้นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูรายละเอียดกันทีหลังนะฮะ วิ่งได้ กินอาหารได้ วิ่งช้าไปหน่อย แต่ก็วิ่งได้ ไปวิ่ง ไปลูก วิ่งไป วิ่งไป อาคารต่างๆสามารถ create ขึ้นมาได้นะครับ บ้านคอนโดสามารถทำได้ จะซื้อบ้านในนี้ซื้อที่ในนี้ได้หมดฮะ เอามาเป็น เหมือนอะไรนะ บ้านเสมือนของเรา เราซื้อบ้านข้างนอก เราจะได้บ้านในนี้ด้วยนะ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เราสามารถเอามาผูกได้ เดี๋ยว ไก่อยู่ฝั่งไหน ฝั่งนู้นเหรอ ลืม วาง monster ไว้ไม่ครบนะ มันจะไม่ทุกที่เป็น demo เฉยๆอะ วิ่งไปอาจจะนานหน่อยนะ ตอนนี้เลเวล1 มีอาวุธ มี store เดี๋ยวกดอะไรนะ มี store มีเก็บ มี quest ชุดเกราะสามารถใส่ได้ เอฟเฟกต์ต่างๆ สามารถใส่ได้ในนี้ วิ่งไป quest ก็หาดูได้ในนี้นะ เราจะมี quest บอกด้วย แชท อ้าว เดี๋ยว ไม่เห็นเหรอ แป๊บนึงนะ หน้าจอมันเล็กไป มันมีแชทอยู่ในนี้นะ แป๊บนึง สุดนะครับ ก็พิมพ์ไปให้ เดี๋ยวมันไม่โดนอ่ะ ไม่ถึง เราแก้หน้าจอนิดนึง วิ่งไปหาไก่ก่อน ตอนนี้เพื่อ หนูไปอยู่โน้นแล้ว มีปะ ไม่มีนะ น่าจะอยู่หลังฝั่งนู้นเลย อย่าลืมว่านี่เป็น demo เฉยๆนะครับเอามาให้ดู มาสร้างบ้านตรงนี้ นี่คือจุดเดียวของเมืองแผ่นของแมปนี้นะ เดี๋ยวจ็อบเล่นอยู่ไหน สามารถเอารถมาจอด กันได้ครับว่าเรามีเฟอร์รารี่นะ เครื่องบินก็ได้ สร้างพื้นที่ใหญ่ๆอาคารใหญ่ๆได้นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างอิง ปริมาตร จริงก็ได้นะ มันจะกว้างมากเลยนะ น้องไก่อยู่ไหนอ่ะ โอ้ ลืมดูตรงนี้มีหินอยู่ หินทะลุเข้ามาในเมืองเฉยเลย อยู่ไหนเนี่ย ฝั่งนู้นหรอ วิ่งกันยาวๆเลยครับ เอามาให้ดูกัน ป้ายต่างๆนะครับโฆษณาสปอนเซอร์เราสามารถใส่ป้ายนี้ได้ ครับ เดี๋ยว ไกลจัด จำไม่ได้ว่าไว้ฝั่งไหนนะ มีข้าวทานนะครับข้าวก็จะเป็น economy ในนี้นะ เดินไปเดินไป ดุงดุง เจอกอบลินแล้ว โอเค เดี๋ยวจะภูเก็ตเนี่ยเราจะทำเป็นเกาะนะครับ มีเนินสูง ไว้สำหรับเล่นทะเลดูทะเลได้ชมวิวทะเลนะฮะ ตายดีครับตายดีครับ ตายดิ โอเครับของไหม ไม่ drop EP ขึ้นนะครับ80มาน้องกอบลินจริงๆต้องเป็นไก่นะที่เราต้องไปจัดการไก่นะถึงจะได้กินนะ ไก่อยู่ไหนเนี่ย ตุยซะตุยซะเราเลเวล3แล้วเธอเราเลเวล3แล้ว status เดี๋ยวเพิ่มเอาทีหลังได้นะครับเราสามารถพิมพ์แชทได้นะ เพิ่ม community เพื่อนได้ ไก่ไปไหนไม่รู้ หาไก่ไม่เจอ ไก่มันเดินไปไหนเนี่ย ก็ประมาณนี้นะฮะ ได้แชทหาเพื่อนได้เพิ่มเพื่อนได้ มีตังในนี้นะฮะแต่ว่าตังเรายังไม่ได้โชว์ในนี้นะ แต่มีตังมีธนาคารไว้จุดแรก จุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ในเกมจริงก็จริงครับแต่ว่าเราต้องใช้เป็น ซื้อ asset เอา นะครับเราถึงจะ นักลงทุนจะได้ตังค์จากตรงนี้ด้วยนะ ไม่ใช่เหรียญ currency นะครับเป็นเหรียญ in game นะครับ คล้ายๆ Robux นะครับ ซื้อเหรียญ Robux มาซื้อของในเกม แต่พวก asset เนี่ย ก็ซื้อตามราคาจริง ก็ว่าไป ดูอีกทีแล้วก็จะมีป้ายโฆษณา ทั้งหมดเลย เราสามารถโฆษณายิง ad ตรงได้เลยนะขึ้นมาตรงนี้ นะฮะ โอเคสมมติว่าวันนี้มี โปรโมชั่นก็ภาษาไทยก็วิ่งตรงนี้เลย ภาษาไทยภาษาอังกฤษขึ้นวิ่งตรงนี้เลยโชว์ตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้ข้างล่าง นะแต่จริงๆอยากโชว์บล็อก text box มากเนี่ยคุยกับเพื่อนได้มีเพื่อน add เพื่อน หน้าจอไม่ถึง นะครับ โอเควันนี้มีข้อสงสัยอะไรก็เดี๋ยวสอบถามผ่านที่โป่งมาก็ได้นะครับ ลงทุน ถ้าใครเป็นเจ้าของตึกก็นี่คอนโดมาขายเลยเดี๋ยวทำเป็นคอนโดวางปั้งเข้าไปแล้วก็เดินดูตามห้องเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างสามารถเอามาเป็น asset ในนี้ได้ขายพร้อม ซื้อของจริงเป็น ลงในเกมได้นะครับ คืออย่างเก้าอี้ตัวเนี้ย ตัวละ500ใช่ป่ะใครขายใครเป็นนายทุนตรงนี้ก็ ขายปุ๊บแล้วก็เอาเนี้ยมาไว้ asset ในบ้านได้ เป็น item unique ของตัวคุณเองเลยมันจะมีชื่อที่อยู่ นะครับไม่สามารถหยิบขโมยออกไปได้ ในบ้านเหรอเดี๋ยวไปดูในบ้าน อันนี้มันเป็น store ขายของอ่ะบ้านหลังนู้นดีกว่า มีร้านกาแฟนะ ซื้อกาแฟในเกมกินก็ได้นะครับเพิ่ม status อะไรต่างๆก็ว่าไป ซื้อสะสมไว้ มี map ไปเล่นตี monster อะไรข้างนอกอะไรเงี้ยครับ เอ้ยโดดไม่ได้ดื้อไปกันโดด อันนี้ก็เป็นNPC ขายของ นะครับข้างในนู้น เป็นมีอาวุธ เป็น store อาวุธก็ได้เป็นของแต่งบ้านก็ได้ รถเหรอครับ หรือไม่ก็ สินค้าการเกษตรแล้วของดีของเด่นของภูเก็ตเอาไว้ในนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งครับ แอดที่อยู่ตัวละครจะมี ข้อมูลอยู่แล้วว่า คุณอยู่ไหนพักอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย สามารถส่งให้ได้นะครับ ประตูนี้ปิดอยู่ อย่างนี้ครับบ้านโล่งๆเงี้ยเราก็สามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อทีวีมา แต่งเติมได้ นะ ไว้ดัน economy system ของภูเก็ตอย่าง ร้านที่ร่วมรายการอย่างเครื่องทีวีอย่างเงี้ยไปซื้อทีวีปุ๊บ สามารถเอาทีวีที่เราซื้อนะมาแปะในนี้ได้นะครับว่าเอ้ยเราซื้อไว้นะเรามีอยู่เครื่องนึง โต๊ะคอมคอมพิวเตอร์ ได้เหมือนกันหมด ไฟต่างๆได้หมดครับ ลิงก์กับชีวิตจริงก็ได้นะ โอเคก็ประมาณนี้ มีข้อสงสัยแล้วก็อย่าลืมสอบถามที่โคงมานะครับเดี๋ยวเราจะมี access ทำซื้อขายพื้นที่ ซื้อว่ากี่บล็อกกี่บล็อกอย่างนี้นะครับในเกมเราก็ลิงก์ในชีวิตจริงเอาไปโชว์เป็นโปรไฟล์ต่างๆได้นะครับ currency ต่างๆจริงๆทำได้กตยังไม่ผ่านนะ แล้วเจอกัน คลิปหน้าจะมีอัปเดตมาดูกันครับ